ที่เราโรงแรมนี่เพิ่นจะมีโชว์งานโชว์นี่ให้คนมาเบิ่งนะคะเงียบมิดซีรีเลยค่ะพี่น้องเงียบแฮงค่ะ There's a holy holy โรงแรมแพงแฮงค่ะ แล้วก็เพิ่นก็จะมีแบบว่า การแสดงโชว์ให้ลูกค้านะคะ หม่องนี้มาเฮามาลงเรือซัมเปลีนกันค่ะ แพงแฮงค่ะพี่น้อง อะไรลูก ไหน โอ้ the fish.
What? Last time
อันนี้ซัมเปลีนที่เฮาลงไปข้างก่อนนะคะ ปลาหลายแฮงค่ะพี่น้อง โอ้ย ปลาที่แม่น้อยซื้อ <laughs> มาตักเกาหนีวะ มาตักเกาหนีเนาะ เรือเครื่องบินมาอีกแล้วค่ะ มาอีกลำแล้วค่ะ บรรยากาศ บรรยากาศยามแลงนะคะ 2 ทุ่ม ท้องฟ้าตกสาดสีทอง งามค่ะ ท่าจอดเรือค่ะ ไปกันค่ะนะคะปกติแล้วหม่องนี้จะมีดนตรีเปียโนเล่นให้คนฟังตลอดเวลาค่ะ โอ้เงียบแฮงค่ะพี่น้องมิดซีรีเลยค่ะ โอ้ยเนาะไปใส่กันเนอกวันนี้ <laughs> แลนลง เงียบแฮงค่ะ เงียบแบบ เงียบเป็นแบบเศร้าเลยค่ะ เพราะปกติเราหม่องนี้เป็นจุดที่คนมาย่างมานั่งนะคะ ชมวิว แต่ว่าเงียบมิดสนิทเลยค่ะ ปกติหม่องนี้จะหาหม่องนั่งยากค่ะ <laughs> อะไรเนี่ยจอนอ่าโอเคเออทำยังไงจอนแฟนดอน
We're not kidding.
ทีโอ
Not working.
โอ้เดี๋ยวอ่ะอ๋อ Come on, let's go.
Take photo me.
Come on. มาเร็ว
Take photo me.
มาแล้ว โอ้ยหน่อยใช่ไหมไม่ take photo ได้เลย
My take.
สวยงามแฮงค่ะ
Daddy, it looks like a daddy.
สุดยอดค่ะ
Daddy, look
สวยงามสุดๆเลยค่ะ
Daddy, Daddy, Daddy.
สวยงามแฮงค่ะตะเวนตกดิน ไปหากลับบ้านค่ะบางคือฝนจะตกงามค่ะ เครื่องบินมาอีกแล้วค่ะ เงียบมิดซีรีค่ะพี่น้อง ปกติเราโอ้โหแบบชิงวายางคนจะหลายแห้งค่ะ แถบนี้ก็คือจะมีคนพักคนเช่าเต็มนะคะ เงียบค่ะ มีแค่บ่กี่หลังนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ เงียบบ่มีเลยค่ะ บ่มีเลยค่ะ เงียบสุดๆเลยค่ะ อันนี้ก็ปิดค่ะ ปิดตัวลงคือเก่าค่ะ ผลโควิด โอ้ยเนาะแต่เยโตน แต่เยโตนนะคะทางนี้ก็เงียบ ทางนี้ก็ปิด แต่ว่าเครื่องบินก็มาทุก3 นาที ก็แปลกค่ะว่าคนไปอยู่หม่องใด คนขึ้นเครื่องเครื่องเต็มนะคะ เครื่องเต็ม นี่ค่ะ งามแฮงค่ะยามกลางเว็นคือสิงามนะคะเนาะ ทางยาง ต้นปาล์ม ต้นปาล์มไม่น้อยเอิ้นว่าต้นปาล์ม แต่ว่าข้างๆโรงแรมเงียบปิดตัวลงค่ะ แต่ก่อนนี้ก็ เมื่อก่อนโควิด จะมาเยือนนะคะ คนเต็ม เต็มอีหลีค่ะ เราแต่ก่อนนะสามีก่อนจะ มาหาเช่าจะเอาแถวๆนี้เต็มแพงนำค่ะ เงียบ อันนั้นก็เงียบ ร้านอาหาร ร้านนั้นก็เงียบค่ะ ลมวอยๆหนาวค่ะแม่น้อยหนาว นั่งพักสักนิด ชมอากาศเงียบเหงา <laughs> ความดื้อ บินลงมาอีกแล้วค่ะพี่น้อง มาแบบทุก3 นาทีนะคะ ทุกๆ3 นาที แล้วค่ะ แต่ผู้บ่าวอยากมาเล่นค่ะ ก็เลยมาปล่อยผู้บ่าว เล่น เล่นนี่สักพักค่ะ แล้วค่อยกลับกันค่ะ เงียบแฮงค่ะ ปกติหม่องนี้โอ้โหบอกเลยเลยค่ะว่า เต็ม เต็มค่ะ มาปีนี้เงียบ แม่น้อยหนาวค่ะหลบมุมใส่เสื้อกันหนาวเนาะมีต่างหาก ใส่ฮูดดี้นะคะ แต่ผู้บ่าวเพิ่นม่วนกัน ปล่อยเพิ่นเล่นกันสักพักค่ะ แล้วก็ <laughs> มาเบิ่งความเงียบ โอ้ยเงียบแฮงค่ะ เงียบจนใจหาย แต่สิน้อยเดี๋ยวตน คนอยู่แถวนี้นะคะที่เพิ่นเปิดห้างร้านเพิ่นนะคะ พยายามที่ว่า เปิดร้านเสียค่าเช่านะคะ ว่างว่างแฮงค่ะ ปกติแล้วหม่องเด็กน้อยนะคะ จะเด็กน้อยหลายแล้วก็จะมีโต๊ะให้ผู้ปกครองนั่งกินอาหารข้างนอกนะคะ แล้วก็ให้ลูกเล่น แต่ว่าครั้งนี้เงียบค่ะแม่น้อยหลบมุมค่ะ เพราะว่าลมนะคะหลบมุมอยู่หลังร้านค้าร้านค้าในปกติเราจะเปิดค่ะ แต่ตอนนี้เพิ่นปิด <laughs> ไปไหนกับกาตาแนมกับมึงเตลูก เงียบแฮงค่ะพี่น้อง เงียบ ร้านปิด มิดซิลี คนบ่หลายปกติแล้วคนจะแบบย่างโซนกัน ฮอดบ้านแล้วค่ะ กลับบ้านแล้วค่ะ หลังจากผู้บ่าวไปเล่นแล้ว แม่น้อยกะเลยแนมไปเห็น แก้วมังกร ได้มาสามหน่วยค่ะ เพราะว่าที่เบิ่งแล้วมันคุณภาพบ่ค่อยดีค่ะ <laughs> โลละ 7 ยูโร 7 ยูโร 50 นะคะ คิดเป็นเงินบ้านเฮากะ 100 กว่าบาทนะคะ ประมาณเกือบ 100 กว่าบาทนะคะเนาะ มันคือมืดแท้ๆ โทรศัพท์มาหน่อย มืดมัน ทั้งหมดนี่เป็น 3 ยูโรนะ 6 ยูโร บ่ทันถึงโลนะคะ 6 ยูโรก็ตกถืกหน่วยละ 70 บาทค่ะ แก้วมังกร ได้มาสามหน่วยค่ะ <laughs> มื้ออื่นสิพาให้ผู้บ่าวกินค่ะ ผู้บ่าวเพิ่นมักกันนะคะเนาะ ก่อนจะให้ผู้บ่าวนอนค่ะ ตอนนี้ก็ 4 ทุ่ม ก็เลยให้เพิ่นเล่นเกมหน่อยนึงค่ะ เล่นแท็บเล็ต เล่นเกมหน่อยนึงค่ะ ก่อนขึ้นนอนนะคะเนาะ Say good night to everyone. สวัสดีครับ Say good night ด้วยลูก Good night. บ๊ายบาย
Bye. Bye bye.